ด้วยพระนามแห่งอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาเมตตาปราณีเสมอ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุขความเมตตา ความปราณีความเอ็นดูจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงมีกับนักเรียนอิสลามศึกษานะครับชั้นประถมศึกษาปีที่2นักเรียนที่รักทั้งหลายครับวันนี้เราจะพบกันในเรื่องของมารยาท แบบอิสลาม นะครับ เพราะฉะนั้นการใช้คำว่ามารยาทหรือสิ่งที่ต้องแสดงออกไม่ว่าจะเป็นมารยาทต่อบุคคลใดก็ตาม โดยเฉพาะอย่างยิ่งมารยาทต่อพระผู้เป็นเจ้ามารยาทต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะต้องปฏิบัติตนกันอย่างไร นักเรียนครับ ในการปฏิบัติตนเองเพื่อจะนำไปสู่เรื่องของ ความดีงามนะครับอิบาดะห์ที่ทุกคนจะต้อง ทำการ ขอดุอาก็ตามนะครับ ทีนี้เราเมื่อการขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นพระบทบัญญัติ เป็นสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงดำรัสไว้ว่า วะกอลร็อบบุกุมุดอูนีอัสตะยิบละกุมนะฮะ ท่านทั้งหลายจงขอดุอาจากฉันและฉันจะตอบรับการขอของท่านอย่างแน่นอน ทีนี้มาดูของความหมายของคำว่าดุอาก่อนนะครับว่า ดุอาคือการขอพรจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับซึ่งเราขอต่อพระองค์ในสิ่งที่เรามีความหวังนะครับปรารถนาที่จะขอต่อพระองค์ที่เพื่อต้องการพระองค์นั้นได้ประทานให้กับเรา และในขณะเดียวกันท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้นะครับในเรื่องของดุอาว่า ดุอานั้นคืออิบาดะห์ คำว่าอิบาดะห์นั้นคือกุลลุมายะตะกอรบุอิลัลลอฮ์ตะอัมมะลิสซะวาบ อะไรก็ตามที่หวังพลานิสงส์หวังความโปรดปรานแห่งพระผู้เป็นเจ้าคืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นฮุวัลอิบาดะห์นั่นคืออิบาดะห์นะครับหรือเรียกกันว่าความดีงามที่เราปฏิบัตินั่นเอง อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักและเมตตาผู้ที่ขอดุอาเสมอ นะครับดังปรากฏในอัลกุรอานที่กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่า อุดอูนีอัสตะยิบละกุมท่านทั้งหลายจงขอดุอานะครับท่านทั้งหลายจงขอดุอาจากฉันหมายถึงจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉันหมายถึงอัลลอฮ์จะรับดุอา ท่านอย่างแน่นอน ผู้ขอดุอาควรเป็นบุคคลที่ปฏิบัติตามคำสั่งใช้ ละเว้นคำสั่งห้ามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือเป็นความหมายของการอยู่บนพื้นฐานของคำว่าตักวาคือการยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับโดยเคร่งครัดและเป็นผู้ที่มีคุณธรรมจริยธรรมอันดีงามนะครับนักเรียน นักเรียนทั้งหลายครับทีนี้มาดูว่ามารยาทในการขอดุอานั้น เราควรปฏิบัติอย่างไรนะครับประการที่หนึ่งควรมีน้ำละหมาดนะครับที่อัลลอฮ์จะตอบแทนนะครับหรือจะให้กับเรานั้น ควรมีน้ำละหมาดนะครับหลักการปฏิบัติในการขอดุอาการหันหน้าไปทางกิบละห์ทิศที่เราละหมาดกันเลยครับและประการที่สามก็คือการยกมือขณะขอดุอานะครับเราขอดุอาเราก็ต้องยกมือขอต่อพระองค์ประการที่สี่ควร กล่าวพระนามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและสรรเสริญพระองค์นะครับโดยคำว่าอัลฮัมดุลิลละห์และควรกล่าวสดุดีต่อท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในประการที่ห้าคืออัลลอฮุมะศ็อลลิอะลา นะครับซัยยิดินามุฮัมมัดนะครับประการที่หกต้องขอไม่ผิดต่อหลักการศาสนานะครับเพราะฉะนั้นขอในสิ่งที่เป็นบาปในสิ่งที่เป็นความชั่วนั้นอัลลอฮ์จะไม่ตอบรับการขอของพวกเราทั้งหลายนะครับแต่ให้ขอในเรื่องของที่ถูกต้องตามหลักการของศาสนาและที่สำคัญที่สุดในประการที่7นั้นก็คือควรจบด้วยการกล่าวสดุดีของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและสรรเสริญต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นครับในรูปแบบของการปฏิบัติในการขอดุอาต่อพระองค์นั่นเอง นักเรียนครับเราเป็นมุสลิมควรหมั่นขอดุอาเป็นประจำ พออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงรัก ผู้ที่หมั่นขอดุอานะฮะหมั่นขอดุอาจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเราอย่าไปขอแต่สิ่งอื่นใดเราขอต่อพระผู้เป็นเจ้าคือพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เท่านั้นเองนะครับนักเรียนครับเรามาดูคำสั่งตอบคำถามต่อจากนี้ไปก็คือว่าในข้อที่หนึ่งดุอานะฮะดุอาหรือ คืออะไรดุอาคืออะไรนะครับนักเรียนเรามาดูมีหลายหลายความหมายด้วยกันนะครับมีสองความหมายถ้าดุอาในรูปแบบ ความหมายของมันก็คือการขอพรจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ ใน ทัศนะในความเป็นของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุมันแปลได้หลายอย่างนะครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าดุอานั้นคืออิบาดะห์ตอบได้ทั้งสองอย่างนะครับนักเรียนตอบมาส่งครูนะครับแล้วมาดูต่อไปนะครับในคำถามที่สองที่บอกว่าไงครับนักเรียนที่บอกว่า นักเรียนหรือควรจะปฏิบัติในมารยาทในการขอดุอานั้นมีอะไรบ้าง ก็คือประการที่หนึ่งนะครับก็ควรหนึ่งควรนั้นควรเราควรมีน้ำละหมาดนะครับสองหันหน้าไปทางกิบละห์สามควรยกมือขณะขอดุอาแล้วก็สี่ควรกล่าวพระนามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและสรรเสริญพระองค์ห้ากล่าวสดุดีท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับแล้วก็หกต้องขอที่ไม่ผิดต่อหลักการของศาสนาและประการที่เจ็ดนั้นควรจบด้วยการกล่าวสดุดีต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและสรรเสริญอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะครับตอบนะครับ คำถาม ในสองข้อนี้นะครับแล้วนำมาส่งครูเหมือนเดิมนะครับนักเรียน จากนี้ไปก็ให้นักเรียน ดูจากคลิปการสอนแล้วนักเรียนก็ทำมาส่ง ครูได้เลยนะครับแล้วก็ ครูจะส่งทุกครั้งนะครับก่อนที่นักเรียนจะเข้า เรียนนะครับเข้าเรียนนั้นเข้าในออนไลน์จะส่งก่อนประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับทุกครั้งนักเรียนก็ศึกษาจากคลิปการสอนได้นะครับคงจะสร้างและทำความเข้าใจให้กับนักเรียนเรื่องของการขอดุอานะครับคนที่ ไม่ขอดุอาต่อพระองค์นั้นถือว่าเป็นผู้ที่ไม่ปฏิบัติหรือผิดต่อหลักบทบัญญัติที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกเอาไว้นะพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าให้เรานั้นขอต่อพระองค์นั่นเอง ก็หวังเป็นอย่างยิ่งในวันนี้นักเรียนคงจะทำความเข้าใจนะครับในเรื่องของมารยาทนะครับในเรื่องของการขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันนี้นะครับเพราะนั้นหลากหลายนะฮะนักเรียนมีเรื่องของมารยาทนั้นมีมากมายแต่วันนี้เรานำเสนอในเรื่องของดุอาซึ่งเราจะต้องมีมารยาทในการขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างไรก็ได้เรียนแล้วนะครับก็ทำความเข้าใจและก็ปฏิบัติตามนี้ด้วยนะครับนักเรียนโอกาสหน้าเราคงจะพบกัน ในรูปแบบของมารยาทอย่างอื่นต่อไปว่าจะเป็นมารยาทต่อพ่อแม่มารยาทต่อครูบาอาจารย์มารยาทต่อเพื่อนบ้านก็ตามสำหรับวันนี้วะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิ